สั้นว่าเรื่องในครอบครัว ขอให้การในชั้นศาลหัวหมอไปอีกลองฟังดูค่ะ
ถอยก่อน ถอยก่อน พี่เดี๋ยวก่อน เอาขึ้นรถสายตรวจก่อน เอาขึ้นรถก่อน เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ข้างหลังไว้ก่อน ข้างหลังกันนะกัน เดี๋ยว มอไซค์หยุด พี่สาเหตุที่ทำนี่มันเกิดจากอะไรอะพี่
ให้การในชั้นศาลเป็นเรื่องครอบครัว
คนพี่ ข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าเลยรถไปก่อนรถสายตรวจอยู่ไหน
นักข่าวก็ถามเพิ่มเติมพยายามอยากจะให้เขาพูดค่ะยังเมาแล้วก็ยิ้มยิ้มฉ่ำเลย ส่งสายตาหวานๆอย่างเงี้ยนะคะ บอกว่าผู้ตายชอบดูถูกและมีปัญหาเรื่องเงินก็เลยก่อเหตุแบบนี้ไป ทะเลาะกันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวนายยุทธเนศไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สน.บางมดแล้วนะครับ